สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ก็มาแล้วครับบัดนี้เอาบรรยากาศนะครับ
อยู่จนตับบวมนะ
เอาบรรยากาศนะครับ ผัดกระรอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผู้เฮ็ดนะครับ
เ
ชฟเด่น นี่โอ้ว่าผิดเชฟกระทะช็อตเป็นผู้เฮ็ดครับแล้ววันนี้ก็เล่นมุกนี่ครับเชฟเด่นครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เฮาเอาเข้าสู่บรรยากาศบ้านๆของเฮานะครับทำการคั่วกระรอกแล้วนะครับนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บก็ ซอยนี่ก็แล้วกันเด้อนี่ซอยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเลย
นี่เคาะกระทะผมมันเป็นสูตรเด็ดแม่นบ่ครับ
มันติดกระทะ
อ๋อมันติดกระทะนึกว่ามันเป็นสูตรนั่น เคาะปัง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 นี่คือแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ หลังจากเฮาหาไปได้แล้วเฮาก็ มาเฮ็ดตัวครับบัดนี้ครัวสื่อสารเฮาคือเก่าครับมื้อนี้ผมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับให้น้องทหารโชว์ฝีมือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ รสดีนะครับ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ
นี่เชฟไง
ครับรสดีเด้อพี่น้องเด้อนี่คือรสดีนะครับ สมัยตะกี้บ่มีหรอกครับแต่สมัยคือมือมันมีก็ต้องใส่นะพี่น้อง น้ำตาลครับมันนี่
สูรสครับอันนี้
โอ้ชูรสโอ้ผิดนะครับ ผงนัวนะครับ
มันก็น่าจะอ่าน
ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับตัวนี้ก็น้ำปลานะครับตา ยังบุนี่ครับ ตาทิพรสนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกสูตรนัว
สูตรนัว
นัวไม่บอกไผจึกจึกนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ เฮ้ยควันกลุ่มทีบเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ เบิ่งแน่ก็แล้วกันนะครับอุ้ยข้าวเจ้าหอมมะลิคือเก่าพี่น้องเบิ่งนี่บ่ทันได้กดอยู่ บ่ทันหุง
มัน เดี๋ยวตีไข่พี่จะทำไงไข่พี่จะเจียวใช่ไหมพี่ โอ้คือบทถอดไข่ก่อน
บ่เป็นหยังกินได้คือเก่านะครับ
ล้างไม่ก็ได้
โอ้อันนี้ก็สิใส่ น้ำล้างครกนะครับปั๊บ พี่น้อง
แต่น้ำสดนะเด้อ
อันนี้เฮาสิใส่หอมต้นเด้อพี่น้องเด้อ หอมต้นนี่เชฟประชาชนเอามาแล้วนะครับ มับ นี่ครับ
หั่นฝอยๆมาใส่ไข่ซะหน่อย
สุดยอดนะพี่น้องเอ้ย นี่ปีนี้ตัวแรกนะครับปีกายได้กินตัวนึงปีนี้ได้กินตัวนึงนะผมนะ ปกติ จักปีไหมครับเป็นสิบปีครับยังค่อยได้กิน ครับบ่มีโอกาสนะครับนี่ก็มีโอกาสได้มาหาก็ แซ่บแน่แล้วครับนี่
เอาแบบน้ำมาเจาะอยู่
แบบนี้ละเอาเจาะนะครับพี่น้อง ของแซ่บนะครับ หอมตุ่นที่นะครับ เบื้องหน้าคนเห็ดนะครับเชฟประชาชนมันสุดยอดนะครับทุกครับ ใจนี่อยากซิมเลยได้พี่น้องใจนี่อยากซิมแล้วแต่ว่ามันบ่ทันสุก <laughs> คั่วกระรอกนะครับน้ำอเจาะนะครับ ตัวนี้ก็ เมนูเสริมนะครับพิเศษ เจียวไข่ นี่เชฟเด่นครับตัวนี้เขาเปิดอันนั้นร้านอาหารอยู่แถวแถวสวนพฤกษาอยู่นะครับปลดทหารไปนี่แหละว่าสิเฮ็ด นี่ครับเจียวไข่นะครับสูตรเด็ดนะพี่น้อง
ไม่ไปหรอก เอาผักเอาเหนียวเอาไปเลย
นี่ครับนี่ ไข่เจียวฟูๆนะครับวันนี้ นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง
ปรุงเครื่องแล้ว
ปรุงให้พี่น้องเอาเบิ่งเนี่ยใส่
รสนัวไม่กลัวใคร
รสนัวไม่กลัวใครนะครับเบิ่ง
อันนี้บ่ได้เน็บไว้
ปั๊บ
นี่ยังไง สะระแหน่
อะไรเนี่ย
รสดี
รสดีไม่บอกใครนะครับปึ๊บ
อืม ใส่นี่น้ำจังหน่อย
ซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วจึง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 
น้ำมันหอยน้ำเลยนัว
น้ำมันหอยน้ำกระไดจังนัวนะ
มา เอาให้หมดเลย มาเครื่องมือเราเยอะ เครื่องครัวเราเยอะ หล่อยังไม่ทันได้มาเลยหมดแล้ว
ไม่ต้องกินไอ้ล้อ มับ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 นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ของแสบนะครับหมดหม้อมื้อนี้หมดหม้อ
เค็มแล้วมั้ง
เอาห้ามละ เปิดฝานะครับต่อไปก็ สิเข้าสู่บรรยากาศซิมเด้อพี่น้องเด้อสิปิดคลิปแล้วนะครับว่ารสชาติมันสิเป็นจังไงนะครับ ฝากพี่น้องบ้านเฮา กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำแน่กันแล้วกันนะคลิปบ้านๆของลูกอีสานพลัดถิ่นนะครับทหารหนุ่มรูปหล่อนะครับหลายๆบ้านนะครับพักมันหน่อยโพดผู้ใดเมตตาก็ส่งมาให้ในเด้อหัวหน้าเด้อเอาเชฟกระทะช็อต
พักมันหน่อยโหดเนาะ
กับเชฟเด่นชิมให้หน่อยครับต่อไปจะเป็นการชิมเด้อพี่น้องเด้อ
เอามะเขือเพิ่มไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวไป แบงค์นี่ไปซื้อมะเขือมาเพิ่มไปตังอยู่ในหน้ารถพี่ไปมันไม่ได้เยอะนะ
ปั๊บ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  ซิมนะครับปึ๊บนี่เชฟเด่นซิมแซ่บแม่นบ่
อยู่หน้ากระจกอะ
เชฟกระทะช็อตเอาซิมหน่อยนะครับสิปิดคลิปเลยนะครับพี่น้องสาสาใจเย็น นี่เมืองมาถึงไหนน้องหลักคำแพง
สุดยอดครับ
สุดยอดตัวจาบ่เอา
จ่าลองเอา
เบิ้ง จาลอง
ครับ
ว่าตัวเนี่ยพวกนี้เฮ็ดเองนะซุ่มเองเว้ย ว่า พี่น้องบ้านเฮาเด้อครับนี่ครับเป็นขัวกระรอกบ้านๆนะครับ ว่ามันสิแซ่บอีหลีบ่ผมขออนุญาตซิมนะครับเด้อ
อืม ต้องรสนี้เลย
โอ้ทุกอย่างกลมกล่อมหมด ตายซานี่ก็บ่ได้กินแล้วครับถ้าบ่กินมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ